สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รับชมคลิปทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม พรุ่งนี้หวยออกแล้ว วันนี้วันที่ 15 ธันวาคม 2563 ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรก ฝันเห็นเด็ก2คน เลยถามเขาว่า ถามเลขเขา เขาบอกว่า 35 35 นี่ตรงกับเลขน้องพิก้านะ น้องพิก้าให้ 35 กับ 12 ต่อมาผู้หญิงฝัน วันอังคารที่ 15 ฝันว่าเขาติดป้ายว่าเราถูกหวยได้รับเงิน 401 บาท ต่อมาผู้หญิงฝัน วันอังคารที่ 15 ฝันว่าได้ขับรถคันเก่า งงว่าทำไมขับถอยหลัง ทะเบียนรถ 1235 ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีคนวิ่งไล่เรา พวกเขาไม่ถูกหวยจึงโมโห เขาบอกว่าเขาวิ่งศูนย์บนแต่หวยมันออก 345 ข้างล่าง 05 ไม่ถูกจึงโมโห อันนี้เลขชนกันที่ 35 35 35 เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าผ่าคลอดออกมาเป็นลูกแมว อยู่ในรก 4 ตัว แมว 5 รกเนี่ยอันเดียวแต่ว่ามีลูกแมวอยู่ข้างในเนี่ย 4 ตัว ก็ 54 54 เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าลูกปลาเต็มบ้านจับเท่าไหร่ก็ไม่หมด ยิ่งจับยิ่งมาเยอะขึ้น บ้านเลขที่ 2/1 มีคนเคยฝันว่าปลาเข้าบ้าน งวดที่ออก 8338 ใช่ไหม ที่ออก อันนี้เขาฝันบ้านเลขที่เขา 21 21 สวยเนาะ น่าลุ้น บางชอบ 10 ก็ชอบฝันที่ว่า บรรทุกเนื้อวัว เต็มหลังรถกระบะน่ะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าขี่รถเครื่องไปเจอด่านตำรวจ เลยเลี้ยวกลับไปทางเดิม ก็เจออีกด่านหนึ่ง ด่านนี้โดนจับ แต่รถเนี่ยไม่ใช่ของเขานะ เขาเห็นทะเบียนในฝันเนี่ย 651 ต่อมาผู้ชายฝันว่าไปกินข้าว ค่าข้าว40 บาท ในมือมีแบงค์50 1 ใบ ใบ20 1 ใบ แล้วก็มีแบงค์42 แบงค์42 บาท 1 ใบ เขาก็เลยเอาแบงค์42เนี่ยจ่ายค่าข้าวไป แล้วก็บอกแม่ค้าว่า ไม่ต้องทอน <laughs> 2 บาทไม่ต้องทอนนะ 42 อายุองค์พาไหม พรุ่งนี้หวยออกแล้ว เรายังเก็งกันอยู่เลยเนาะ เลขนั้นก็สวย เลขนี้ก็สวย ฝันนี้ก็ดี ฝันนั้นก็ดี มึนเลขเลย เล่ามาก วันๆนะปังอยู่กับตัวเลข คือปังเล่า เล่าอย่างเดียว เขียนแล้วเล่า เขียนแล้วเล่า ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเวลาเก็งเลยนะ บางทีแบบกลับไปอ่านนะ โอ้โห มึนเลขมากเลย คือมันอยู่ในมือเราทั้งหมดอะ กระดาษไม่รู้กี่แผ่นแล้วเราเห็นตัวเลขอะ ทำให้เรามึน ก็คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ จริงๆฝันมีอีกอะ แต่ว่าดึกแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้ว ก็แค่นี้แหละ วันนี้มีคนฝัน ว่า เดี๋ยวนะ เพื่อโดนใจใคร เดี๋ยว ปังเล่าไม่หมดฝันมันเยอะมากเลย อันไหนนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่เครื่องไหน ฝันว่าเขียนเบอร์โทรให้เจ้ามือ เลขท้าย3ตัว 538 แล้วก็อีกฝันหนึ่ง ฝันเห็นลอตเตอรี่เลข 3883 เต็มเลย เล่าแค่2ฝันพอ เพราะว่าไปได้ 83 มา2ใบ ชอบฝันที่ว่ามีคนอุ้มปลา3ตัว มาให้แล้วเขาก็หอบกลับบ้านน่ะ แล้วก็ที่ยายบอกอายุ 83 ก็ลองซื้อลอตเตอรี่ติดๆไว้ แต่ว่าไม่ได้ซื้อใต้ดินนะ ซื้อแค่ลอตเตอรี่ติดๆไว้ ส่วนใต้ดินซื้อ 60 กับ 63 อันนี้คือเลขตาม 3 ตัวซื้อ 001 110 ซื้อแค่นี้ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ